หลักธรรมสำคัญและพิธีกรรมของศาสนาอิสลามนะคะ เริ่มจากหลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลาม หลักธรรมที่หนึ่งก็คือศรัทธาหก ศรัทธาหกก็คือเป็นหลักธรรมคำสอน ซึ่งเป็นความจริงแท้แน่นอน และจะต้องยึดถือปฏิบัตินะคะ หลักศรัทธาหกประการประกอบด้วย หนึ่ง ศรัทธาต่อองค์อัลเลาะห์ สอง ศรัทธาต่อศาสนทูต สาม ศรัทธาต่อเทวทูตขององค์อัลเลาะห์ สี่ ศรัทธาต่อวันพิพากษาโลก ห้า ศรัทธาต่อพระคัมภีร์ทั้งหลาย หก ศรัทธาในลิขิตของอัลเลาะห์ ซึ่งแต่ละศรัทธาจะมีความสำคัญอย่างไร ครูแต้วจะขอบอกก่อนว่า อันที่หนึ่ง ศรัทธาต่อองค์อัลเลาะห์นั้น คือมุสลิมทุกคนมีความเชื่อว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ดังนั้นชาวมุสลิมจะต้องศรัทธาต่อองค์อัลเลาะห์เพียงองค์เดียว สอง ศรัทธาต่อเทวทูตขององค์อัลเลาะห์ มุสลิมต้องเชื่อว่าเทวทูตมีจริง เทวทูตจะทำหน้าที่ในการสื่อสารถึงศาสนทูต และศาสนทูตจะนำคำสั่งสอนขององค์อัลเลาะห์มาเผยแผ่แก่มนุษย์ สาม ศรัทธาต่อคัมภีร์ทั้งหลาย มนุษย์ต้องมีความศรัทธาต่อคัมภีร์ที่องค์อัลเลาะห์ประทานมาให้ โดยผ่านมลาอิกะและศาสนทูต และนำมาเผยแผ่ยังมนุษย์ สี่ ศรัทธาต่อศาสนทูต มุสลิมจะต้องศรัทธาต่อศาสนทูต ซึ่งเป็นผู้ที่องค์อัลเลาะห์เลือกแล้วว่าเป็นคนดี มีความเหมาะสม และถือว่านบีมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตคนสุดท้าย ห้า ศรัทธาต่อวันพิพากษาโลก มนุษย์ชาวมุสลิมต้องเชื่อว่าโลกมีวันแตกดับ อัลเลาะห์จะเป็นผู้พิพากษามนุษย์ตามกรรมดีกรรมชั่วที่เคยทำเอาไว้ หก ศรัทธาในลิขิตของอัลเลาะห์ ชาวมุสลิมเชื่อว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ลิขิตชีวิตมนุษย์ ความเป็นไปต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความประสงค์ขององค์อัลเลาะห์แล้ว หลักปฏิบัติห้าประการ ผู้ที่เป็นมุสลิมต้องปฏิบัติห้าประการนี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เริ่มจาก หนึ่ง การปฏิญาณตน ชาวมุสลิมทุกคนต้องกล่าวคำปฏิญาณด้วยความศรัทธาและความบริสุทธิ์ใจว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าจะไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลเลาะห์และนบีมูฮัมหมัดคือศาสนทูตของพระองค์ สอง การละหมาด เป็นการนมัสการพระเจ้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ ผู้เป็นมุสลิมจะต้องทำการละหมาดวันละห้าเวลา สาม การบริจาคซะกาต เป็นการบริจาคทรัพย์หรือให้ทานแก่คนที่เหมาะสมตามที่ศาสนากำหนดไว้ การบริจาคซะกาตนั้นถือเป็นข้อบังคับที่จะต้องปฏิบัติ สี่ การถือศีลอด เป็นการกำจัดอบายมุขทั้งหลายด้วยการหยุดกิน หยุดดื่ม หยุดเสพ ตลอดจนการคิดในสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก เป็นเวลาหนึ่งเดือน คือในเดือนรอมฎอน ตามปฏิทินของศาสนาอิสลาม ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์ เป็นการประกอบศาสนกิจที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้มุสลิมระลึกถึงพระเจ้าและได้พบปะพี่น้องมุสลิมทั่วโลก ต่อมาพิธีกรรมสำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ไม่มีนักบวช และไม่มีนักบวชผู้ประกอบพิธีกรรม แต่มุสลิมทุกคนเป็นทั้งฆราวาสและเป็นนักบวชอยู่ในคนคนเดียวกัน และถือหลักธรรมของศาสนาเป็นธรรมนูญสูงสุดในการดำเนินชีวิต พิธีกรรมสำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ เริ่มจากการละหมาด การละหมาดเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อองค์อัลเลาะห์ ซึ่งจะต้องปฏิบัติทุกวัน วันละห้าเวลา เพื่อสกัดกั้นความคิดและการกระทำที่ไม่ดีต่างๆในรอบหนึ่งวัน สอง การถือศีลอด การถือศีลอดเป็นการละเว้นจากการกิน การดื่ม การร่วมสังวาส ตลอดจนการประพฤติที่ผิดบาปทุกอย่าง จะทำในเดือนรอมฎอนเป็นเวลาหนึ่งเดือน พิธีฮัจญ์เป็นการประกอบศาสนกิจที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อแสวงบุญตามคำสอนของศาสนาอิสลาม หลักคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์และพิธีกรรมสำคัญของศาสนาคริสต์ ซึ่งจะมีหลักธรรมคำสอนและศาสนพิธีใดบ้าง เราจะไปเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ อ่ะ เริ่มจากอันแรก หลักธรรมสำคัญอันแรกของศาสนาคริสต์ก็คือหลักความรัก หลักความรักในศาสนาคริสต์ก็คือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข มีความเมตตากรุณา การให้อภัยซึ่งกันและกัน และการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ดังนั้นคริสตศาสนิกชนเนี่ยจึงดำเนินชีวิตด้วยความมีเมตตา มีความเสียสละ และช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ หลักความรักในศาสนาคริสต์มีสองประการก็คือ หนึ่ง ความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ซึ่งเปรียบเสมือนความรักระหว่างบิดากับบุตร ก็คือเหมือนพระเยซูกับเราซึ่งเป็นคริสตศาสนิกชน สอง ความรักระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ก็คือพระเยซูสอนให้เรารักเพื่อนบ้าน หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือให้เรารักมนุษย์ทั้งโลกด้วยกัน สอนให้รักศัตรู รู้จักการให้อภัยและการเสียสละ ต่อมานะคะ หลักตรีเอกานุภาพ หลักตรีเอกานุภาพคือ ให้พระเจ้าเนี่ยมีเพียงองค์เดียวแต่มีสามบุคคล ได้แก่ หนึ่ง พระบิดาหรือพระยะโฮวา ก็คือผู้สร้างโลกขึ้นมา ผู้ให้กำเนิดชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้ สอง พระบุตรหรือพระเยซู คือผู้มาเพื่อไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ สาม พระจิต พระจิตก็คือพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาและพระบุตรรวมกัน ซึ่งเป็นวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อมอบความรักและช่วยให้มนุษย์ประพฤติดี ต่อมา บัญญัติสิบประการ ก็คือข้อปฏิบัติสิบข้อที่พระเจ้าเนี่ยทรงให้ไว้กับคริสตศาสนิกชน จะมีอะไรบ้าง เริ่มจาก หนึ่ง จงนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียว สอง อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล สาม จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สี่ จงนับถือบิดามารดา ห้า อย่าฆ่าคน หก อย่าผิดประเวณี เจ็ด อย่าลักขโมย แปด อย่าพูดเท็จ เก้า อย่าคิดมิชอบ สิบ อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น ต่อมานะคะ เราจะเรียนในเรื่องของพิธีกรรมสำคัญของศาสนาคริสต์ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาสนพิธี ซึ่งจะมีพิธีอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าพิธีของศาสนาคริสต์มีด้วยกันเจ็ดอย่าง เจ็ดอย่างนี้เราเรียกว่าพิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วย หนึ่ง พิธีศีลล้างบาปหรือศีลจุ่ม จะเป็นพิธีแรกที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์จะต้องรับเพื่อแสดงตนเป็นชาวคริสต์หรือคริสตศาสนิกชนโดยแท้จริง สอง ศีลกำลัง เป็นพิธียืนยันความเชื่อในการนับถือศาสนาคริสต์โดยสมบูรณ์ ด้วยการเติมน้ำมันที่หน้าผาก สาม พิธีศีลแก้บาป เป็นพิธีที่ชาวคริสต์จะต้องไปสารภาพบาปกับบาทหลวง ในฐานะที่ท่านนั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้า และจะเป็นผู้ยกบาปให้กับเรา สี่ พิธีศีลมหาสนิท เป็นพิธีที่ชาวคริสต์จะต้องไปฟังมิสซาในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ โดยมีสัญลักษณ์ที่สำคัญก็คือ ขนมปังแผ่นและเหล้าองุ่น หรือไวน์องุ่นนั่นเอง ที่เป็นตัวแทนของพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซู ห้า พิธีศีลเจิมคนไข้ เป็นพิธีเจิมคนไข้ด้วยน้ำเสก โดยมีบาทหลวงเป็นผู้ทำพิธี เพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วย หก พิธีศีลอนุกรม หรือพิธีศีลบวช เป็นพิธีบวชสำหรับผู้ที่จะเป็นบาทหลวง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้กระทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เจ็ด พิธีศีลสมรส เป็นพิธีแต่งงานของชายและหญิง โดยมีบาทหลวงเป็นประธาน และประกอบพิธีในโบสถ์ สำหรับพิธีแต่งงานเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่า พระเจ้าเป็นผู้กระชับความสัมพันธ์ของชายหญิงคู่นั้น พวกเขาจะไม่แยกจากกัน จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสิ้นชีวิตลง หลักธรรมคำสอน และพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดูค่ะ จะมีหลักธรรมคำสอนใดบ้าง มีศาสนพิธีอะไรบ้าง เราจะไปเรียนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ เริ่มจากหลักธรรมสิบประการของศาสนาฮินดู ผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยจะต้องเรียนรู้และก็ปฏิบัติหลักธรรมสิบประการนี้นะคะ เริ่มจากหนึ่งทิฏฐิ ทิฏฐิคือความพอใจ ความกล้า ความมั่นคง ซึ่งเป็นผลมาจากความภาคเพียรค่ะ สอง กัสมากัสมาคือความอดทน ความเพียรพยายาม โดยยึดหลักความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง สาม ธรรมะ ธรรมะคือการข่มจิตใจ ไม่ให้เกิดกิเลส สี่ อัสเตยะ คือการไม่ลักขโมย ห้า เสาจะ คือการทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา ใจ หก อินทรีนิครหะ หมายถึงการระงับประสาทสัมผัสทั้งสิบประเภท ได้แก่ หู ตา จมูก ลิ้น ผิวหนัง มือ เท้า ทวารหนัก ทวารเบา และลำคอ เจ็ด ที ได้แก่ การมีปัญญา มีสติ แปด วิทยา หมายถึง ความรู้ทางปรัชญา เก้า สัตยา หมายถึงความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน สิบ อโกธะ อโกธะ คือความไม่โกรธ ต่อมาหลักอาสมสี่นะคะ หลักอาสมสี่หมายถึงขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู เพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น จนบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตก็คือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ คำว่าการหลุดพ้นจากสังสารวัฏนั้น หมายถึงการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง พรหมจารี พรหมจารีคือเป็นวัยที่ต้องศึกษาเล่าเรียน เด็กชายทุกคนที่เกิดในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ เมื่อมีอายุครบ ห้า ปี แปด ปี และ สิบหก ปี จะต้องเข้าพิธีมอบตนเป็นศิษย์เพื่อศึกษาพระเวทกับอาจารย์ สอง คฤหัสถ์ คฤหัสถ์เป็นวัยแห่งการครองเรือน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ชายหนุ่มจะกลับมาสู่บ้านเรือน เพื่อทำพิธีแต่งงาน และมีบุตรไว้สืบสกุล พร้อมกับทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัว สาม วานปรัสถ์ วานปรัสถ์เป็นช่วงเวลาในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ คือการออกไปปฏิบัติธรรม เพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ สี่ สันนยาสี สันนยาสีเป็นช่วงเวลาของการออกบวช โดยสละชีวิตคฤหัสถ์ เพื่อออกบำเพ็ญเพียรตามหลักของศาสนา เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพื่อบรรลุสู่จุดมุ่งหมายของชีวิตก็คือโมกขศักดิ์ ต่อมาจะเป็นพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดูนะคะ เริ่มจากพิธีประจำบ้าน หรือพิธีสังสสังสการ เป็นพิธีกรรมที่ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ ซึ่งผู้ที่อยู่ในวรรณะ พราหมณ์ กษัตริย์ และแพทย์ จะต้องยึดถือปฏิบัตินะคะ ซึ่งมีทั้งหมดในพิธีสังสการเนี่ยอยู่ด้วยกัน สิบสอง วิธี ต่อมา วิธีบูชาเทวดา เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาเทวดาซึ่งแตกต่างกันด้วย ตามชนชั้นวรรณะ
สำหรับหลักธรรมคำสอนและพิธีกรรมของศาสนาต่างๆ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะนักเรียน คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากการชมคลิปวิดีโอการสอน และคุณครูขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนและการทำงานนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ